ก็สวัสดีครับผมอมร E-SARN PURE SINE นะครับ วันนี้นะผมเข้าอุดรมาเก็บงานของ งานเล้าไก่ตรงนี้นะครับ แล้ววันนี้ผมจะทดสอบให้ดูว่า ไอชุดดอนนาที่เราผลิตขึ้นในราคาที่ ไม่แพงมากแล้วก็ไม่ถูกมากนะครับอยู่ในราคากลางๆเนี่ย มันสามารถใช้อะไรได้บ้างนะครับโหลดวันนี้นะครับมีตู้เชื่อมกับ หินเจียนะครับ หินเจียเนี่ย ตัวนี้เป็นของบอสนะครับของลูกค้านะซึ่งบัตรมันก็เต็มอยู่แล้วนะครับ ของบอส ตรงนี้นี่ อันนี้670 บาทนะครับ ตัวนี้ของเทียบคือของผมเองนะครับ อันนี้800 บาทนะครับ แล้วก็ตู้เชื่อมตัวนี้นะครับ ซึ่งทางเจ้าของบ้านเนี่ยเขา อยากให้ล็อกการใช้กระแสไว้ นะครับจริงๆเครื่องนี้จะลากตู้เชื่อมได้เลยนะครับ เพราะว่าเล้าไก่จะมีคนออกมานะครับเผื่อมีช่างมาทำอะไรพี่เจ้าของบ้านก็เลยให้ล็อกไปเลยถ้ามีการใช้โหลดหนักๆอย่างเช่นตู้เชื่อมให้ตัดไปเลย นะครับซึ่งมันเป็นแบบน้ำนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะติดกล้องตัวนี้พอดีนะครับก็เลยจะใช้ พวกหินเจียนี้ ตัดเหล็กนะครับไฟที่ตัดตรงนี้นะครับก็คือไปจาก inverter ของเรานะครับ ที่ผมผลิตขึ้นนะครับมาดู นะครับ อันนี้แบต น้ำนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องตอนนี้นะครับ run อยู่ นะครับ41องศานะ แล้วก็แบตตัวนี้52ซึ่งผมจะใช้ PMR นะครับ ตัวนี้ในการชาร์จนะครับ ตัวนี้ชาร์จได้อยู่10แอมป์นะครับตอนนี้ แผงข้างบนนะครับจะมีอยู่4แผง นะครับผมแถบมา3แผงเพื่อมาลงตรงนี้ จริงๆถ้าเราต่อ4แผงเนี่ยไฟ400ไม่ใช่400 150 60โวลต์นะครับ แผงทั้งหมดส่วนหนึ่งเอาไปรันปั๊มนะครับปั๊มที่มันเป็นไร้แบตนะครับ แล้วก็นี้ อันนี้คือ ภายในเครื่องนะครับ นะผมจะ ตัดเหล็กตรงนี้นะครับ สำหรับชุดนานที่ใช้แบตน้ำมันก็จะต้องพยายามอย่าใช้โหลดหนักมากนะครับถ้าลิเธียมก็อาจได้เลยนะครับ เพราะว่าหลายท่านก็อาจจะเข้าใจเรื่องการจ่าย DOE ของแบตน้ำอยู่แล้วนะครับมันก็อาจจะจ่ายไม่ได้เหมือนลิเธียมนะครับ จริงๆแล้วไม่ต้องซีเรียสนะครับเรา ติดไป แบตมันก็เสื่อมอยู่ดีแล้วก็เปลี่ยนใหม่ก็ได้นะครับ ก็ประมาณนั้น อันนี้ไฟมาจากตรงนี้นะครับ อันนี้ เครื่องนี้นะครับเพราะใบมันหนานะครับ ผมลองให้ดูเฉยๆเครื่องผมนะครับ แล้วทีนี้ ผมจะเอาตู้เชื่อมนะครับทีนี้ ฟังเสียงมันนะครับมันจะร้องตีดเตือนเลยนะครับถ้ามันตักถ้ามันเกินนะครับ อันนี้คือจริงๆเลยนะครับไม่ได้มีการตัดต่อเมคอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าผมสร้างเครื่องเนี่ยมันต้องได้จริงๆนะครับ ไม่งั้นเราจะเจ๊งนะครับถ้าเราขายได้เยอะแล้วมันไม่ได้จริงนะครับ เพราะว่าเรื่องงานแก้เนี่ยผม แก้มาเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นของ ห้างเช่นอื่นนะครับส่งให้ผมมาแก้ก็มีนะครับ มาเปลี่ยน ลวดนะครับ ตอนนี้ลวด ที่ใช้อยู่นะครับพัดลม2ตัว ปั๊มน้ำข้างๆ1ตัวหลอดไฟ1ตัวนะครับผมเอาตู้เชื่อมเสียบเข้าไปอีกนะครับ นี่เราก็มาดูนะครับว่าการ protection ของเครื่องนั้นมันต้องชัวร์นะครับ ถ้าเราบอกว่าเราล็อกบัตรล็อกอะไรได้ ผมก็จะทำให้ดูนะครับฟังเสียงดีนะครับเสียงเครื่องนะครับ มันเป็นร้องตี๊ดเลยนะครับถ้าผมลากนิดหนึ่งอ่ะ ได้ยินไหมครับ นะครับ เนี่ยครับ ตี๊ดเลยนะครับ จะลองตี๊ดเลย เวลาตี๊ดเนี่ยทำยังไงนะครับ ก็ ปิดเบรกเกอร์ เห็นไหมครับ ปิดเบรกเกอร์รอให้จอมันดับนะครับ เปิดขึ้นมาใหม่นะครับ ไฟมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะอัดให้อีกรอบนะครับ นะ กระแส42 แอมป์นะครับ เห็นไหมครับ นะครับตัวนี้ ถ้ามันตัดอย่างนี้นะครับถ้าเราไม่ได้ไปทำอะไรมันก็จะร้องอยู่ทั้งวันนะครับร้องเวียนอย่างนี้แหละร้องค้างเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นไฟต่ำมันจะร้องตีดตีด ตีดตีดนะครับ อันนี้ก็คือการ protection ของเครื่องนะครับถ้าในสมมติว่าตอนนี้ มันมีเป็นแบตลิเธียมนะครับผมก็จะไม่ล็อกกระแสนะครับตรงนี้ผมล็อกไว้80 แอมป์นะครับเนี่ยแสดงว่าเมื่อกี้ผมลากตู้เชื่อมมาดึงจากแบตเตอรี่มา80 แอมป์ครับ ซึ่งมันจะเกิน DOD ของแบตเตอรี่น้ำนะครับเพราะว่ามันจ่ายแค่ 30% เท่านั้น นะครับแบตตรงนี้115 แอมป์นะครับ ก็จะมีพัดลม2ตัวเล้าไก่แล้วก็ปั๊มน้ำด้านหลัง นะครับก็ ประมาณนี้นะครับ ส่วน inverter นะครับ เป็นชุดนอนนาเนี่ย จุดประสงค์ของผมไม่ใช่ว่าให้เป็นชุดนอนนาใช้แค่ไฟส่องสว่างทีวีตู้เย็นเท่านั้นนะครับ ผมต้องการที่จะมันส่งประสิทธิภาพ ก็คือ เราจะใช้ตู้เชื่อมมาใช้ได้ นะครับ แต่แบตเราต้องถึงแล้วก็ พวกปั๊มน้ำพวกอะไรเนี่ยที่อยู่ใน rate ของ power บัตรของเครื่องเนี่ย มันก็ควรจะใช้ได้เช่นกันนะ แล้วข้อดีของชุดนอนนาตัวนี้นะครับ หนึ่งเครื่องไม่ใช่ว่าจะต่อได้แค่แบตเท่านั้นนะครับ แผงสูงๆเหมือนไฮโวลต์นะครับเราสามารถเอามา ต่อทางไฟสูงได้เลยนะครับ เพราะว่ากลางวันเนี่ย ถ้าต่อแบบไฮโวลต์นะครับผสมกับแบตเนี่ยกลางวันจะใช้แผงตรงไฟสูงนะครับ ส่วนเหลือใช้มันจะเอามาชาร์จเก็บนะครับ แต่วิธีชาร์จที่ดีที่สุดนะครับถ้าชาร์จจากไฟสูงนะครับ ให้เราใช้ switching นะครับชาร์จเลยนะครับเพราะว่าส่วนนี้ไม่มีไฟสูงผมก็เลยใช้ PMI นะครับ PMI เนี่ยที่ผมไม่ได้ห่วงก็คือเรียกใช้ตัวนี้นะครับ1ต้นทุนถูก2แบตเตอรี่น้ำมันไม่มี BMS ครับอาจ จะบ้วนไหลก็ไหลไป ผมไม่ได้สนใจนะครับเพราะว่ายังไง แบตมันดันไว้อยู่แล้วนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นทริคอย่างหนึ่งที่เราจะเริ่มต้น การติดโซลาร์เซลล์ใน ทุนที่มันไม่สูงมากนะครับหลังจากที่ ไก่อะไรออกไข่แล้วเราก็อัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งเราไม่ต้องไปเริ่มจาก10นะครับเราเริ่มจาก1 2 3ไปทีละขั้นนะครับไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับ นี่ครับขอบคุณมากครับ